ษณุเครืองามฝากมาถึงประชาชนนะบอกตอนนี้คงต้องกลับมาใช้มาตรการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันอีกครั้งหนึ่งลดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่เกิดจากการเดินทางอีกทั้งคาดว่าที่ประชุมสบคในวันพรุ่งนี้ จะมีมาตรการยกระดับการควบคุมการแพร่ระบาดแต่ก็แน่นอนว่าต้องควบคู่ไปกับการ
อย่าปิดปากน้อง
เดินหน้าต่อไปได้ด้วย
นี่สกปรก
ไปล็อกดาวน์ทั้งประเทศเหมือนที่เคยทำแล้วเราก็รู้อยู่ว่ามันส่งผลกระทบ
อืม เออ
โดยรวม
เจ้นี่
ขอประชาชนอย่ากังวลโรงพยาบาลสนามเป็นการเตรียมการรองรับที่ก็เป็นมาตรฐานใช้กันทั่วโลก
แกล้งน้อง ปุ๊บ เจ้
ช่วงนี้
ไม่แกล้งน้อง
ดังนั้นบางท่านก็
อ่ะ
ย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม ไม่ต้องมีความกังวล อันนี้เป็นไปตามมาตรฐานสาธารณสุขมีคนดูแลอย่างดี อย่างที่สมุทรสาครเป็นเข้าไปรักษาหายก็ออกก็จบเท่านั้นเองไม่ต้องเป็นห่วงไป
ตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพคนใกล้เคียงด้วยนะคะ ช่วงหน้าพูดเลยฤดูร้อนที่พัดถล่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะต้นไม้ ล้มไปทับช้างที่ถูกล่ามโซ่